สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Healing Tarot 246 by Love นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Random กัน ย้ำเหมือนทุกครั้งนะคะว่าขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมไม่สามารถที่จะตรงกับท่านใดท่านหนึ่งได้ อาจจะตรงทั้งหมดตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยนะคะ สิ่งดีๆรับไว้สิ่งที่ไม่ใช่ปล่อยผ่านนะคะ เราจะไม่ดราม่านะคะ ขอให้คอมเมนต์ น่ารักน่ารัก เป็นพลังงานบวก เพราะว่าคุณคิดแบบไหนคุณจะได้แบบนั้น นะคะ ขอให้คิดดีพูดดีทำดี มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณเองนะคะ วันนี้เราจะมาทำกันในหัวข้อที่ว่า ความน่ารักอะไรของคุณที่ทำให้ใครเห็นใครก็รักนะคะ วันนี้ขอหัวข้อสบายๆ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของเพื่อนทุกท่านนะคะ ขอให้ช่วยเปิดทางผู้อ่านไม่ก้าวล่วงนะคะ ขอให้การสื่อสารครั้งนี้ตรงกับความเป็นจริง และผู้อ่านสามารถถ่ายทอดออกมาได้ ตรงกับความเป็นจริงทุกประการนะคะ จะเพื่อก่อเกิดประโยชน์กับผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ในคลิปนี้ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ว่าความน่ารักอะไรของคุณที่ทำให้ใครเห็นใครก็รักนะคะ วันนี้เรามาหัวข้อเบาๆกันค่ะ Nine of Swords นะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ทีเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวผู้อ่านจะอ่านให้ฟังทีเดียว มันทั้ง Nine of Swords Nine of Wands ความน่ารัก ของคุณแบบไหนคะ ที่ใครเห็นใครก็รักค่ะ Three of Pentacles นะคะ ไพ่ใบใหญ่ดูซิว่าจะได้กี่ใบ ความน่ารักใดของคุณที่ใครเห็นใครก็รักนะคะ The Chariot ค่ะ อึ๊บ ความน่ารักใดของคุณที่ใครเห็นใครก็รักนะคะ หล่นลงมาเลย ความน่ารักใดของคุณที่ใครเห็นใครก็รักนะคะ อุ๊ย The Star ความน่ารักใดของคุณที่ใครเห็นใครก็รักนะคะ Two of Pentacles ความน่ารักใดของคุณที่ใครเห็นใครก็รักค่ะ นะคะ เดี๋ยวโดนขากล้อง Three of Cups Four of Pentacles ใต้สำรับนะคะ Seven of ขออนุญาตเรียงนิดนึง คือก็อยากให้เห็นครบทุกใบ ตอนนี้ทุกท่านเป็นอย่างไรกันบ้างคะ มีอะไรก็ inbox หรือว่ากดที่ ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ สามารถให้ เราจะมาดูเราสามารถที่ผู้อ่าน เป็นแม่หมอให้คุณได้ เราจะดูกันแบบ Healing Heal ใจนะคะ คืออยากให้เห็นทุกใบนะคะ โอเค น่าจะ ชอบไพ่สำรับนี้มาก เขาน่ารักตะมุตะมิก็เลยอยากทำหัวข้อนี้ขึ้นมา ความน่ารักของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ เข้ากับผู้คนได้ ไม่ใช่ว่า เหมือน ละ คือมีความเป็นตัวของตัวเอง เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ ชัดเจนเด็ดขาดทุกคน จะสัมผัสได้ แล้วคุณน่ะจะมีพลังงานดึงดูด เวลาเจอใครอ่ะ แม้แต่คนที่เขาไม่รู้จักคุณน่ะ เวลาเขาเจอคุณน่ะ เขาก็จะเข้ามาทักทายคุณ อาจจะเป็นเด็กได้ สัตว์ได้ หรือคนแปลกหน้าเข้ามา ก็อาจจะมีเรื่องมาเล่าให้คุณฟัง หรือมีปัญหามาปรึกษาคุณ ทั้งๆที่เขาไม่เคยรู้จักคุณนะคะ แต่เขาจะสัมผัสได้พลังงานบางอย่าง พลังงานของการเหมือนคุณแบบสามารถฮีลคนอื่นได้อะเขาจะ เพราะว่าความน่ารักความที่เป็นคนมีจิตใจดีของคุณน่ะ คุณสามารถที่จะสมดุลตัวเองได้ ไม่มีอะไรภายนอกที่จะมากระทบอะค่ะ คุณเข้าใจทุกอย่างแล้วคุณก็ไม่เคยเอาคำพูดของใครที่ไม่ดี การกระทำของใครที่ไม่ดีอะ มาใส่ใจหรือเอามาเป็นอารมณ์อะค่ะ คุณแบบอ๋อโอเค เขาพูดไม่ดี แล้วคุณก็ปล่อยผ่านไป คุณไม่ได้มาติดใจมาโกรธมาเจ้าคิดเจ้าแค้น เป็นฟืนเป็นไฟกับใครอะค่ะ เพราะว่าคุณเข้าใจในทุกอย่าง แล้ว ผู้คนเวลาเข้ามา เขาจะสัมผัสได้พลังงานของความนิ่ง ความสงบ ความมั่นคงของคุณน่ะ พอเขาเข้ามา เขาก็จะมีเรื่องที่ อาจจะปรึกษาหรือเล่าให้คุณสบายใจที่จะเล่าให้คุณฟัง โดยที่คุณก็อาจจะงงๆว่า เราไม่รู้จักกัน เอ๊ะ ทำไมเขาถึงเล่าให้คุณฟัง แต่คุณก็สามารถที่จะฟังเขา แล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีๆกับเขาได้นะคะ และทำให้ทุกคนที่เข้ามา มีเหมือนกับว่าคุณได้ฮีลใจเขา คุณได้ให้ความรู้สึกดีๆ ได้ให้คำแนะนำดีๆ ให้กับคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ โดยที่คุณไม่ได้แบบ ไม่รู้ตัว มันเป็นไปโดยธรรมชาติ แล้วคุณก็จะดึงดูดผู้คนเหล่านี้เข้ามาเยอะมาก เด็กๆ คุณลองสังเกตดู เพราะว่าความน่ารักของคุณน่ะ คุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูง แต่คุณไม่ใช่คนแบบแข็งกระด้าง เป็นตัวของตัวเอง มีความคิดเป็นของตัวเอง มีความยูนิคในตัวเองมากๆ แล้วเวลาที่คุณทำอะไรอ่ะ มันจะดูเต็มเปี่ยมไปด้วยความสดใส ความร่าเริง แล้วคุณก็ มีความชัดเจนในตัวเองมากอ่ะ รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะ คุณมองคุณรู้ดูคุณออก เพียงแต่ว่า อยู่ที่ว่าคุณจะพูดหรือคุณจะไม่พูดเท่านั้นเอง ผู้คนที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ เขาจะสัมผัสได้ แล้วเขาก็จะ ไม่มีใครที่เข้ามาในชีวิตคุณ แล้วจากไป แล้วจะไม่นึกถึงคุณ แล้วหลายๆคนถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบความรักหรือมีเหตุต้องแยกต้องเลิกกันไป ทุกๆคนจะมีความรู้สึกว่า คนเหล่านั้นน่ะพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขาไปแล้ว เพราะคุณเปล่งประกายออกมาเหมือนดังดวงดาวอ่ะ คุณเป็นแสงเป็นคุณสามารถเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนได้ เป็นความรู้สึกที่ดีๆ เป็นอบอุ่น แล้วก็เป็นผู้ที่มีพลังขับเคลื่อนตัวเอง แล้วก็มีพลังนั้นให้กับผู้อื่นโดยที่ คุณไม่รู้ตัว คุณแสดงคุณเป็นตัวของคุณเองโดยธรรมชาติอะค่ะ คุณเข้มแข็ง ความคิดของคุณน่ะแบบ ปัญหาหลายๆเรื่องถ้ามันผ่านมาถึงตัวมือคุณแล้วอะ คุณจะมีวิธีจัดการมีวิธีที่จะแก้ไข โดยที่ อาจจะไม่มีใครนึกถึงวิธีนี้หรือไม่ว่าเรื่องอะไรถ้าเป็นเรื่องงาน เจ้านายของคุณหรือหัวหน้าของคุณหรือจะ ก็จะแบบ ถ้ามีปัญหาหรือมีเรื่องแบบนี้จะต้องส่งมาให้คุณคนนี้ต้องจัดการและแก้ไขได้แน่นอนคือแบบวางใจได้เลยอะ ด้วยความเป็นนักสู้ด้วยความที่เป็นผู้ที่ไม่ยอมไม่คุณไม่เคยย่อท้อไม่เคยเกรงกลัวต่อปัญหาหรืออุปสรรคอะไรเลยเพราะว่าคุณก็มองเขาว่าอ๋อมันก็เป็นเรื่องนึงแล้วคุณก็คือจัดการด้วยวิธี ของคุณวิธีคิดของคุณในรูปแบบของคุณด้วย คุณสามารถที่จะ balance ทุกอย่างได้อะไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นแล้วคุณจะเอา มาเบียดเบียนตัวเอง มาเพราะคุณ หวงพื้นที่ของตัวเองคุณมี boundary ของตัวเองมากๆคุณมี boundary ของตัวเองพอคุณมี boundary ของตัวเองคุณก็จะ ไม่ได้ให้อะไรที่มันไม่ใช่ที่มัน toxic อ่ะก็จะเข้ามาในพื้นที่ของความสุขของคุณไม่ได้พื้นที่ในความเป็นตัวตนเมื่อคุณเป็นตัวของตัวเองคุณไม่ได้สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองเมื่อไหร่ คุณก็จะไม่ได้ถูกใครเบียดเบียนในความรู้สึก คุณจะไม่ฝืนใจทำอะไรที่ทำให้คุณไม่มีความสุขที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ ที่มันไม่ใช่ตัวตนของคุณ พอคุณเป็นแบบนั้นน่ะพลังงานของคุณที่ถ่ายทอดออกมามันจะเป็นความแข็งแกร่งเป็นความนิ่งแบบยูนิคสุดๆแล้วคุณก็ชัดเจนในตัวเอง ประกายของคุณนี่คือแบบออร่าของความสุขความอบอุ่นความ ใคร ที่แบบไม่มั่นใจไม่อะไรเวลาเขาอยู่กับคุณน่ะเขาจะรู้สึกว่า เขา อบอุ่น เขามั่นใจ เขารู้ว่าเขาเมื่ออยู่กับคุณน่ะไม่มีอะไรที่คุณจัดการไม่ได้ แล้วใครจะไม่รักคุณได้ยังไงอะค่ะ เพราะคุณน่ารักขนาดนี้นะ คนอื่นยังเห็นว่าคุณน่ารักขนาดนี้คุณก็ต้องรักตัวเองอย่างที่คุณเป็นอยู่นี่แหละค่ะรักตัวเองให้มากๆคุณ เหมือนกับที่คนอื่นเขารักคุณเพราะตอนนี้ คุณเป็นคนที่น่ารักที่สุดแล้ว เลิฟเลิฟค่ะ